น่าเกลียดมากเลย
คืออะไรควงไม้เล่น
เฮ้ยลืมอัดอะเมื่อกี้
ปลาได้ไหม ปลาดี เอาเป็น
เฮ้ยใครเอามีดปลา ใครจะได้มีดปลา
น้องเมาน้องเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจหลบแบบดิจิตอลบอกเลย
เฮดช็อตอะ
เอ้ยยิ้มอ่ะ
เหลือใครเหลือใคร
โอ้มามา ชีวิตกำลังขาดลูกแบตเลยมาแล้ว <laughs> ตายได้เลยกู อยู่ไหนเนี่ย
กำลังวางกำลังวางยูบี
พี่อยู่อ้าว
ผมขอโทษ ผมขอโทษผมขอโทษ
<laughs>
เอาละครับผมเขาเจอกันแล้วครับจังหวะนี้
<laughs>
เขาจะโดนไหมแบดมินตันตบหรือว่า
กลัววะ
เอ้ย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 
เวลานะครับเวลานะ
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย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 เจ็บ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอ๊ย แต่ว่าชีวิตจริงใครมันจะเอาไม้แบตไปไล่ฟันกับมีด
เหลือหนึ่งอ่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่เหลือหนึ่ง
โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยยิ้มยิ้ม
ว่า
ระวังมีดปลานะ
เฮ้ยโอ้โหวาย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 
เมาอ่ะ ว้าว
โอ๊ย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  โอ้โห ไม่ได้เลย
โอ้โอ้โอ้ย
ต้องโดนซีโนแวค เออ ก็ฟันกันไปเลยสิคะ
ว้าว มีดออยมันโคตรไวอ่ะ
น่ารักอ่ะมีดเนี้ย
ไอ้มีนะ
ไว้กับมีหน่อยออยมาแจกความหวานหรือเปล่าออย
<laughs>
ซีโนแวค
หวานหวานผมไม่ชอบครับชอบขมขื่นขมขื่น
อุ้ย
<laughs>
เมาเมานี่ชอบมันตัดตัดกำลังนั่นเนี่ย เฮ้ยยึดเต็มเลยเต็มเลย
เอ้ยปลาปลา
ไปแล้วไปแล้ว
มารักแอสตากันเลย
โอ้
โอ้ยโอ้
Bomb has been planted.
ซีโนแวคไม่มีประสิทธิภาพ
ออยใช้เข็มฉีดยาเหรอไอ้ดิม
ใช่
มันแรงมันแรงใช่ปะเข็มฉีดยา แรงปะ
ไม่รู้ว่าจะเห็นเขาบอกว่ามันเล่นยากเลย
อ๋อ เอ้เมาอยู่ไหนนะเมาอยู่ไหนนะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เสียง
โอ้ย
เสียงดังโบะเลยอะ
เหี้ย
Bomb has been planted.
เอ โอ้ย
โอ้โห ไอ้นี่มันเก่งนี่หว่าไอ้คนเนี้ย ดูดิ
Red team win.
เล่นไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขออันนี้ก่อน เช็ดตัวให้น้องแมวก่อน
Okay, let's go.
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเอ้ย เอาอ่ะจะเอาอ่ะ อ่ะจะเอาอ่ะเฮ้ย
พี่ออยรีบมาเร็วมันอยู่ยาว
โอ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
Bomb has been planted.
โอ้ย เออ
เฮ้ยไอ้ไอ้ อุ้ยอุ้ย
<laughs> โดนแซ่
อะไรอ่ะ
โดนแซ่
โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยอ่ะมีดอะไรอ่ะ โคตรยาว
แรงอยู่นะ ก้านมะยม
อ๋อ มาดิมาดิไอคนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟัน ฟันหัวหลุดเลยมาดิมาดิ มานี่ดิเอออืมอืมซ้ำไปทีหนึ่ง
โอ้ย
อย่ามาริอาจ
ดูพี่ออยเลย โอ้ยโอ้ย
มาไหนไหนคนแซ่
Chain Slugger.
มาให้หมดมาให้หมดอุ้ย
โอ้ยโอ้โหโคตรแรงอะเสียงแม่งโคตรแรงอะ โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โห
โอ้โห
เสียงมันแรงมากอะ ปัก
โดนฟันสองทีไม่ตายได้ไงออย โคตรถึก เอออุ้ยพาพวกมาด้วย <laughs> หนีกูหนี
มาสิ
ช่วยด้วยทุกคน
ไปละ
ไอ้เจ๊
โอ้ย โอ้ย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 
อุ้ย เอ๋ออ๋อ
โอ้
อืมเจอปาดคอฆ่าปาดคอ
โห อ่า อ้าว
มีมีมีคนนี้อยู่สบายใจ
Okay, let's go.
เดี๋ยวกัน
อุ้ย
โอ้
<laughs> ไม่เอาเราไม่สู้ไม้ยาวเกินเออเดี๋ยว
แม่จะฟาดให้เรียงตัว โอ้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  โอ้
เจอเจอเป็นไง
Okay, let's go.
โอ้ยเจ๊เอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นออยใจเย็นเอ้ยดีมใจเย็นใจเย็นนะ เฮ้ยเจะ อาจจะอุ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ย
โดนได้ไงวะ ขี้โกงวะเนี่ยเอ้ย
<laughs> โอ้ย
เอ้ยทำไมตามแบบนี้อะออยเอ้ยดีมไม่ดีนะ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย
โอ้ย
เออฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ย โอ้โห วิ่งไล่จับกันเลย
ถนัดครับเรื่องลุมอะถนัดบอกเลย
All right, let's move out.
โอ้ยจ้า
โอ้ยโอ้ย
ไอ้จ้าโอ้ยเต็มเลยเพื่อนเพื่อน
<laughs>
ไม่เฟน โอ้โอ้ไม่เฟนไม่เฟน อุ้ย
โอ้ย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 
Bomb has been planted.
อุ้ยได้อยู่นี่หว่า
มันแตกเลย
อุ้ย เอาละ สู้เหรอสู้เหรอ
อ่า
Bomb defused.
ไอ้มีดนี่มันแรงนะไอ้แฟงเบด
Mission success. Okay, let's go.
อุ้ย เอาเว้ยหัวหน้าทีมตายละ เอาไงดีวะเนี่ย เอ้ยอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวลุมเลยคนเดียวลุมมัน ลุมมัน เออ มาดิอืม
Chain Slugger.
เฮ้ย
อืม
อะไร
ปาดท้องเลยปาดท้องเลย ซ้ำอีกที หนึ่ง
Bomb has been planted.
เออเออ
รอปลา รอปลาเอาอย่างเดียวเมา
เอ้ยเอ้ย
ก็แซ่บว่ะ <chuckles> เมาบอกว่าไม่มีปลาแล้วพี่ วิ่งไปเลย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาดิดิ
<chuckles>
โอ้วิ่งโคตรไวอ่ะ
เออ <chuckles> สเต็ปถ่วงเวลา
มีดเนี่ยมันเบามากวิ่งไว มาก
All right, let's move out.
มาดิครับ โอ้ย
ระวังระวังหัวขาดนะบอกเลย
เจ็บพุง เจ็บพุงโอ้ย
ไอ้ที่ อ๋อ
จอยได้
เพื่อนบอกดีไว้ย
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าตัวแม่จะเป็นยังไง
อยากโดนแส้ฟาดนะครับ อยากโดนแส้ฟาดนะครับ อยากโดนแส้ฟาดนะครับ
Helmet protection.
อุ๊ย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 
เฮ้ยโดนไปแล้วทีหนึ่งเพื่อน
เออนี่ไง <chuckles> เหมือนหยุดให้เติมเลือดเลย
เอารอจังหวะนี่ว่า
Blue team win.